คือสิเบิดแล้วล่ะบาดนี้เนาะ เจ้าภาพใหญ่
หมูก็พูด เจ้าภาพใหญ่
พูดยังไง นี่ยังไงนี่ นี่ก็คักอย่างใหญ่
ตำบักหุ่ง
แม่นหยังนี่
เว้าแฮงแท้
หาไป
เอา เว้าสู่คนฟัง
โอ้ย แซ่บ
แซ่บเด้อ
เผ็ดแต่ว่าแซ่บ ว่าสิบ่กินเลย
เขาก็จะเน้นมากแล้ว กูไม่ได้โง่ กูรู้อยู่
ชุมนุมกัน
มีผักพร้อม
มีผัก ผักแซ่บขนาด
ผักงามเลย
ผักมาเป็นสวนเลย
ผักมาเป็นสวน เจ้าของสวนมาเองว่าซั่น
บ่ต้องห่วงดอก ข่อยมักผัก ข่อยเห็นผักข่อยซื้อ ที่มากินข่อยก็ซื้อ ข่อยมัก
แซ่บบักคักเลย
อยากหยิบผักบุ้งให้หนู
นี่มากินตำบักหุ่งละ
มา มา มา
ยายไปไสอ่ะ เอิ้นยายไปกินเนี่ย
ได้เบิ่งแต่ซีรีส์เกาหลีเว้ย บอกว่าจะเที่ย ตำกัน
หากินพ้อกัน
บักหุ่งมันยำใส่อีกแล้วนี่ เคียงแซ่บอยู่นี่
ตำอีกรอบก็แซ่บคือเก่า
หมดเท่านั้น หมดคู่มัน
หมดคู่
ข่อยนี่ล่ะสิตำบ่แซ่บ เอาข่อยอิ่ม